ไม่ได้สั่ง ไอ้แบบนี้คือสั่ง บอกนี่นะครับ ว่าเป็นอำนาจฝ่ายปกครองทำได้ที่จะห้ามแจกปฏิทิน แต่รัฐไม่ได้สั่งแปลว่าคุณไปจัดการเอง นั่นแหละแปลง่ายๆเลยครับคำสั่งไม่ยากอะไรเลยครับ แต่เพียงแต่ว่า มันเป็นอะไรครับฝันอ่อนอะไรนักหนาครับ มันเลอะเทอะ ก็ไปวางสิครับต่อไปนี้ก็เป็นปฏิทิน รูปของหัวหน้าคสช.นายกรัฐมนตรี ถ่ายคู่กับไก่อูก็ได้เพราะว่าดังมาก นะครับปีนี้ปีวอกนะครับไม่ได้ปีไก่ เรื่องไม่เป็นเรื่องเหล่านี้ครับ พยายามจะปั่นให้เป็นเรื่อง เหมือนกับกรณีเนี่ยนะครับ ออกมาพูดเนี่ยนะครับเรื่อง พยานที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ขอเพิ่มพยานเข้าไป ไก่อูก็สัมภาษณ์ว่า อดีตนายกยิ่งลักษณ์ส่อพฤติกรรมเตะถ่วงชัดเจนขอเพิ่มพยานคดีจำนำข้าวรอบสี่ ซ้ำหลายปากมองไม่ออกว่าเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไร รอกรรมการสอบพิจารณาความสมบูรณ์ของข้อมูล ว่าจำเป็นจะต้องสอบพยานเพิ่มหรือไม่ ทนายความเนี่ยนะครับของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นายนรวิทย์ล่าแหล่ง บอกว่าพยานทั้ง18ปากเนี่ย เป็นพยานที่ศาลรับไว้พิจารณาเกือบทั้งสิ้น นะครับแล้วก็บอกว่าไก่อูน่ะมโนเอง ว่าไม่เกี่ยวจำนำข้าว ระบุว่าการอำนวยความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลต้องระอา มันเป็นหน้าที่อะไรของโฆษกรัฐบาล ถ้าคุณจะตั้งคณะกรรมการให้สอบสวนเนี่ยนะครับ ผู้ถูกกล่าวหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มพยาน แต่คุณนี่นะครับ พอเขาเพิ่มพยานตอนแรกอ้างไม่เกี่ยวข้อง แต่เนี่ยนะครับทนายเขาก็ยืนยันเป็นพยานนะครับที่ศาลก็รับไปแล้ว ถ้าคุณไม่ต้องการให้มีพยานก็ใช้มาตรา 44 ไปสิ ไม่ต้องฟังเหตุผล ใครมันจะโชคดีแบบเรือเหาะครับเรือไม่เหาะก็ไม่ผิดอ่ะปปช.ทิ้งทวนให้ คดีการสลายการชุมนุมก็ไม่ผิด เรือเหาะเนี่ยนะครับ ไก่อูไม่รู้เลยว่าเรือเหาะเนี่ยนะครับว่ามันไม่เคยเหาะ มันเหาะแวบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นมันก็ไม่เหาะอีกเลย ปรากฏว่า ไม่มีเรื่องใดทุจริตทั้งที่เรือก็ไม่เหาะ ก็ส่งท้ายกันให้ทำกันให้เห็นเห็น แล้วก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แต่กรณีนี้ครับ เมื่อมีข้อกล่าวหาเนี่ยครับรัฐบาลใช้กระบอกเสียงของตัวเองวิพากษ์วิจารณ์ด่าเขาทุกวันเนี่ย ต้องให้คณะกรรมการเขาพิจารณามันไปเกี่ยวข้องอะไรกับไก่อัว ที่บอกว่ารัฐบาลละอาใจ ก็ใช้มาตรา 44 ไปสิทำให้เขาเนี่ยนะครับมีพยานในการต่อสู้ ถ้าให้เขาต่อสู้เขาก็ต่อสู้สิครับ กระบวนการคุณจะเร่งอย่างไรก็ว่ากันไป แต่คดีอื่นคุณเร่งบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่าการสัมภาษณ์ของโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะครับใช้เวลาวันหยุด พูดเนี่ยนะครับส่งท้ายปีเก่า บอกว่า สอบพฤติการ เตะทวงชัดเจน ก็ลองตัวเองนะครับมาโดนคดีบ้างเนี่ย ก็เคยขึ้นศาลไม่ใช่อ่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา เป็นสิทธินี่นะครับของจำเลย ที่เขาจะต้องต่อสู้คดีกันอย่างเต็มที่ ที่ทนายบอกเนี่ยนะครับการอำนวยความยุติธรรมนั้นมันเป็น สิ่งเนี่ยนะครับที่ รัฐที่ยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมนั้นเขาพึงปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าพอมีพยาน เพิ่มเข้ามา ก็การเนี่ยนะครับ เมื่อกรณีนี้เนี่ยนะครับ ไม่เคยปฏิบัติกับอดีตนายกคนใด เมื่อเขาไปเห็นว่ามันมีช่องทางใดเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยนะครับในกรณีถูกกล่าวหา เขาก็ต้องใช้พยานที่เกี่ยวข้องขึ้นมาหักล้าง นี่ก็เป็นเรื่องปกติ คุณจะต้องการเนี่ยนะครับความยุติธรรมโดยทันทีนั้น เรื่องของพวกคุณเคยโดยทันทีบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าคุณต้องการจะได้อย่างนั้น คุณก็ใช้มาตรา 44 ไปดิไกอู แต่ถ้าต้องการให้เขาต่อสู้คดี มันเป็นหน้าที่อะไรของโฆษกรัฐบาลจะมาแถลง เมื่อตั้งคณะกรรมการแล้วอุตส่าห์ออกมาตรา 44 คุ้มครอง แต่ปรากฏว่าคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ทันแถลงเลย ไก่ดันขันซะก่อน มันเรื่องอะไรของคุณไอ้ไก่อู ลองบอกหน้าที่ของคุณหน่อยนะครับกรณีคณะกรรมการชุดนี้ มันเป็นหน้าที่อะไรของคุณ ที่ไล่จิกเขาคนอื่นเข้าไปเรื่อยเนี่ย เพราะว่าอะไรครับคณะกรรมการเขาก็ต้องไปพิจารณาสิครับ เพราะเนี่ยนะครับถ้าไปฟ้องในศาลแพ่ง เขาก็ต้องต่อสู้คดีกันอีกแบบหนึ่ง นี่จะใช้คำสั่งทางปกครอง เมื่อใช้คำสั่งทางปกครองอย่างไรเรื่องนี้ก็เห็นว่าปลายทางจะไปสู่ศาลปกครองกันอยู่แล้ว แต่ว่าเขาต้องการทำความจริงในขั้นต้น จะได้ไม่เหมือนกรณีบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านนะครับ ที่แกล้งโง่ อยากโง่ อยากจ่ายตังค์ แต่กรณีนี้ครับ เมื่อขณะนี้เรื่องอยู่ในศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเรื่องก็มีความเกี่ยวข้องกันนั้น พยานนั้น ก็ใช้พยานเนี่ยนะครับ บางปากเป็นพยานเดียวกัน เพราะเป็นกรณีเดียวกัน แต่เป็นคนละขั้นตอน เป็นคนละกรณี ถามไก่อูสิครับ ว่าถ้าใครให้คุณเนี่ยนะครับอย่าว่าไปใช้หนี้500,000 ล้านแบบนายกยิ่งลักษณ์ เอาสัก50 ล้านเอา หรือ100 ล้านเอา และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีคนบอกว่าคุณจะสู้คดีอะไรกันนักหนาเพื่อพยานอะไรนักหนาไอ้ไก่อู เรื่องมันจะได้จบ ถามว่าคุณมีความสุขไง ตอบว่าคุณก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของข้าพเจ้าที่จะต่อสู้ แล้วเนี่ยครับ500,000 ล้าน ก็เป็นการฟ้องเนี่ยนะครับชนิดที่ว่า ไม่ต้องการหวังผล เพราะรู้อยู่แล้วว่าใครหาตังค์500,000 ล้านมาไม่ได้หรอก แต่เป็นการฟ้องที่บีบไม่หนีใครก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นชีวิตคน มันไม่ใช่เรื่องเงินแล้ว ถ้าเป็น500,000 ล้านเนี่ยนะครับต่อให้ลดครึ่ง 250,000 เอา ก็ไม่มีปัญญาแล้วครับ 250,000 เท่ากับ500,000 นั่นแหละ นายกยิ่งลักษณ์ มากระซิบบอกว่าไม่ขอลดสักบาท ลดครึ่งเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีปัญญา เพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับออกจากธนาคารมันเข้าบัญชีประชาชน ก็ตรวจสอบกันได้ แต่ว่าเอาเถอะครับว่า ผมเองนะครับสงสัยการทำหน้าที่ของโฆษกรัฐบาล ว่าถ้ารัฐบาลมีคณะกรรมการเนี่ยนะครับชุดนี้อยู่แล้ว ที่ขยายเวลาให้ ใช้มาตรา 44 คุ้มครองให้ อ้างว่าต้องคุ้มครองคนสุจริตซึ่งผมบอกชัดว่าคนสุจริตไม่จำเป็นจะต้องคุ้มครอง เพราะความสุจริตอาจจะคุ้มครองอยู่แล้วยกเว้นทุจริต แต่ปรากฏว่าไก่อูมาทำหน้าที่เหมือนโฆษกคณะกรรมการชุดนี้ มีลักษณะให้คุณให้โทษชัดเจน และบรรดาสาวกนะครับพรรคประชาธิปัตย์บางคนก็เห่าหอนรับกันไปเป็นทางนะ ประเด็นต่อมาครับ นายมีชัยฤชุพันธ์ ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญใหม่วางกลไกให้ประชาชนมีส่วนร่วม พร้อมกำหนดเงื่อนไขคุมเข้มนักการเมือง ยังไม่ชัดมีกี่มาตราแต่เน้นสั้นกระชับ โยนคนบิดเบือนทำประชาชนเข้าใจผิดจนประชามติไม่ผ่าน ต้องรับผิดชอบ ความจริงเนี่ยนะครับ มีคนจำนวนมากแล้ว เขาได้แสดงความคิดเห็นช่วงวันหยุด แต่ผมอยากจะบอกไปยังนายมีชัยฤชุพันธ์ว่าที่บอกว่าคนบิดเบือนทำให้ประชาชนเข้าใจผิด จนประชามติไม่ผ่านต้องรับผิดชอบนั้น ถามกลับนายมีชัยว่า คนที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตยนั้น จนประเทศ เกิดความหายนะ เกิดความบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ในเหตุการณ์พฤษภา 2535 คนที่เขียนรัฐธรรมนูญนั้น ควรรับผิดชอบอย่างไรบ้าง ผมไม่ได้สนใจอำนาจบ้าบอคอแตกนี่นะครับ ที่นายมีชัยกำลังประดิษฐ์กันอยู่ ที่บอกว่าเป็นยาแรง ปราบคนโกง ผมว่าถ้ายาแรงกันจริงๆยามันมีมาตรฐานจริงๆนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าประเทศนี้จะเหลือใครกี่คนบ้าง เพราะแต่ละอย่างนั้นมันกลายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นยาแรง โดยส่วนใหญ่จะเป็นยาสั่ง คนนี้กินไปเนี่ยนะครับไม่เป็นไร แต่คนนี้กินไปมีอันเป็นไป เขาเรียกว่ายาสั่ง ยาสั่งเนี่ยนะครับ ในวงการเนี่ยนะครับ มนต์ดำ ถือว่าเป็นเรื่องนี้นะครับ ที่มีการพูดกันมานาน ผมไม่กลัวยาแรง แต่ผมกลัวยาสั่ง ยาแรงในการปราบคนโกงครับแต่ปราบโกงกันจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกหนึ่งเนี่ยนะครับไม่โกงเลย ไอ้พวกหนึ่งเนี่ยโกงมาตั้งแต่เกิด ไอ้พวกหนึ่งเกิดมาแล้วยังไงก็ไม่โกง ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับเลว ตั้งแต่อุบัติขึ้นมาในโลก อีกพวกหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ยครับก็ดีโดยฉับพลัน ที่ผ่านมาประเทศมันเป็นแบบนี้คุณมีชัย และหลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อำนาจมันไม่ได้เป็นของประชาชน คุณมีชัยทำงานรับใช้เผด็จการแต่ละชุดเนี่ยนะครับ คุณมีชัยอาจจะอยู่ในโลกของเผด็จการ แต่วันนี้เนี่ยนะครับคุณมีชัยพยายามอธิบายว่า ตัวเองเนี่ยครับกำลังจะสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น แต่ผมบอกเลยว่า คนเราครับถ้ามีความสำนึก บทเรียนที่เห็นตำตาเหตุการณ์พฤษภา35อันเป็นผลจากรัฐธรรมนูญ34ที่นายมีชัยมีบทบาทที่สำคัญนั้น ก็เห็นอยู่แล้วว่า นำไปสู่ความตายความสูญเสียก่อนที่จะแก้ ที่มาของนายกที่มาของประธานรัฐสภา วันนั้นเรายังไม่มีองค์กรอิสระ นายมีชัยอย่ามาอธิบายนะครับว่าการพรรคการเมือง ให้ผู้สมัครสวเลือกกันเอง โดยมีการตัดสิทธิประชาชน จะให้พวกผมวางแผนแก้เกมไว้ประชาชนทั้งประเทศ เป็นผู้สมัครสวด้วย สมัครกันทุกคน เพื่อจะเลือกกันเอง เอากันแบบนี้ คือถ้าจะดัดหลังเผด็จการนี่นะครับ บอกว่าให้ผู้สมัครเนี่ยนะครับเลือกกันเอง กันพรรคการเมือง ก็ให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติสมัครทุกคน และก็จะไปเลือกกันเองดูสิครับว่าใครจะชิบหายมากัน แต่ทำไมเราไปต้องคิดกันอย่างนี้ครับว่าที่บอกว่าเนี่ยครับตัดพรรคการเมือง แต่ความจริงมันไม่ใช่ตัดพรรคการเมืองความจริงก็คือตัดอำนาจของประชาชน กระบวนการสรรหาคุณก็เหมือนสปท.ไม่มีอะไรแตกต่างกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า